สวัสดีครับ กลับมาเจอกันปฏิพัทธ์ ออโต้กันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้มีตัวรถกระบะตอนเดียวเข้าใหม่มาอีกรุ่นหนึ่งครับพี่ๆครับ มาให้กับพี่ๆทุกท่านได้เป็นเจ้าของแล้วก็ได้เลือกตัวรถ สักทีนะฮะภายในเดือนนี้นะครับ ไม่ต้องรอไปเดือนหน้า ไม่ต้องรอไปปีหน้า ไม่ต้องรอไปอาทิตย์หน้า เดือนนี้จบหมดทุกอย่างแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วย แล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ การอัปเดตหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆ จากร้านรถยนต์มือ2ปฏิพัทธ์ออโต้ ตรงนี้ต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลย เรามาเริ่มรับชมตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยพาเป็นเจ้า REVO 2.4 ตัว J รถปี 2016 คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 120,000 โล เพราะนั้นตรงนี้ครับ สีขาวเดิมโรงงานไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมาย อันนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพ ถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะฮะเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ เป็นตัวหน้า A1 นะ แต่ตัวกันชนด้านล่าง ตรงนี้เปลี่ยนให้มันเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับพี่ๆทุกท่านครับ ที่มีการสอบถามอันมาว่าเฮ้ยอันน้อง ถ้าเกิดพี่เครดิตดีเนี่ย สามารถทำฟรีดาวน์ให้พี่ได้ไหมครับ ได้อยู่แล้วครับแน่นอนอันไม่มีคำว่าปฏิเสธครับอาจจะมีแต่คำว่าให้ได้ส่วนลดอะไรพวกนี้คุณลูกค้าได้กันเต็มเปี่ยมทุกท่านนะครับ อันนี้คือในส่วนของตัวด้านข้างนะครับ คราวนี้เนี่ยเรามาดูด้านข้างกันสักนิดหนึ่งครับ ที่เหลือเพิ่มเติมยังไงพวกนี้แปลงนงแปลงหน้าเราค่อยมาว่ากันที่ร้านกันอีกทีหนึ่งก็ได้นี่ไม่ว่ากันนะครับสำหรับตัวล้อครับคันนี้เราใส่เป็นตัวเวลงานฮอปเลสซิ่งนะครับเบิกใหม่4วงหน้า9ครึ่งหลัง10ครึ่ง และก็ตัวยางเป็นปี 2021 นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นตัว 265 40 R18 จัดทรงให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ข้างหน้านี่ประมาณ 3 นิ้วสอด ทรงกำลังสวยวัยรุ่นกำลังชอบนะครับ แล้วก็ส่งตัวไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะอยู่ตรงแก้มข้าง สีด้านข้างขาวสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคัน เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถ แล้วก็คลีนนิ่งให้กับผู้ลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับตัวจุดเด่นเลยครับเรามีรถพร้อม เรามีอุปกรณ์ให้ เรามีฟรีดาวน์ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณลูกค้าครับ จบและครบภายในร้านเดียวแน่นอน เพราะฉะนั้นตรงนี้เชื่ออันได้เลยครับ อันอยู่ตัวรถพวกนี้ทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดในเรื่องตัวการแนะนำหรือว่าตัวรถที่อันเอามารีวิวในแต่ละคันนั้น มั่นใจได้เลยรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพนะครับตัวตู้2เมตร10ครับและจดทะเบียนลงเล่มให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยสำหรับในเรื่องตัวความสูงตู้นะตอนนี้เราจะมีให้เลือก3ระดับด้วยกันครับนั่นคือเมตร50เมตร80แล้วก็2เมตร10พร้อมเลยแต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าบอกว่าเฮ้ยอันพี่ไม่อยากได้ตู้เว้ยพี่อยากได้คอกเดี๋ยวอันจัดการให้ครับตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยเดี๋ยวจัดการให้ก็คือเดี๋ยวจัดการให้นะครับสำหรับในส่วนของตัวด้านท้ายครับ ฝาท้ายเดิมรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ไฟเบรกรุ่น3ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ LED โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะส่วนตัวด้านหลังตู้ก็จะมีเป็นตัวฟิล์มกันรอยเส้นกันสะท้อนแสงนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟเบรกด้านบนสำหรับในส่วนของตัวด้านท้ายก็จะประมาณนี้เลยนะครับรถ1คันกับคำว่าพร้อมรถ1คันกับคำว่าจบ รถ1คันกับผ่อนเดือนละ 8,000 พี่ๆทุกท่านครับอันขอเรียนให้กับพี่ๆทุกท่านได้ทราบว่าคุ้มหรือเปล่าคุ้มแน่นอนอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์หรือว่าเดือนแห่งความรักเดือนนี้พี่ๆต้องการที่จะฟรีดาวน์กันอันจัดการให้ได้ถ้าเกิดพี่ๆทุกท่านเครดิตดีนะครับในส่วนของตัวด้านลงด้านในอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะให้อิงกล้อง insert ให้กับพี่ๆทุกท่านได้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับรถส่วนใหญ่นะตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดถามว่าในราคา429เนี่ย อันมีคันนี้คันเดียวถูกต้องใช่หรือไม่อันมีแค่ตัวคันไมล์120,000คันนี้คันเดียวถูกต้องใช่หรือไม่ ไม่ใช่ครับอันยังมีตัวเลือกให้กับผู้ลูกค้าได้เลือกกันอีกหลายคันอันยังมีตัวเลือกให้กับผู้ลูกค้าได้เลือกกันอีกหลายรุ่นแต่อันอยากจะบอกพี่ๆทุกท่านไว้นะช่วงนาทีนี้ด้วยนะฮะ ว่าถ้าเกิดตัวรถกระบะตอนเดียวต้องที่ร้านปฏิพัทธ์ออโต้เท่านั้นนะครับ สำหรับราคากันเลยดีกว่า อย่างนี้ผมบอกนะฮะผ่อนเดือนละ 8,700 2 งวดนะครับพี่ๆทุกท่านไม่เจ็บแล้วก็ผ่อนสบายๆอยู่แล้วกันทุกคนนะครับราคาจะตั้งราคาขายไว้อยู่ที่ 429,000 บาท อันย้ำนะครับ 429,000 บาทมันจะไฟแนนซ์ได้ 450,000 เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยแต่สำหรับบางคนที่รู้ตัวเองหรือไม่แน่ใจว่าตัวเองมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ครับหรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้อันอยากจะแนะนำแล้วก็ เชิญชวนให้กับพี่ๆทุกท่านนะมาสอบถามกันก่อนบางคนอาจจะทำอาชีพนี้บางคนอาจจะประกอบธุรกิจเกี่ยวกับตรงนี้บางคนรับเป็นเงินสดบางคนผ่านบัญชีธนาคารแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงๆเพราะฉะนั้นตรงนี้มาสอบถามพูดคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้ครับอันมีตัวรถสวยๆแนะนำให้นะอันมีตัวรถดีๆแนะนำให้กับอุปกรณ์ที่มันครบแบบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงครับรถพร้อมใช้งานทันทีไม่ว่าวันรับรถจะเอารถไปวิ่งงานเลยหรือยังไงก็แล้วแต่รถพร้อมใช้ก็คือต้องพร้อมใช้เท่านั้นเชื่อใจไว้ใจอันได้นะครับในส่วนของตัวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับและเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากดไลค์กด Subscribe เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือว่ามีคันไหนมาแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้นเดี๋ยวรอติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ